สวัสดีค่ะ พบกับ KruNok Kachaporn ฉันทประเสริฐวุฒิ ในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ในวันนี้เราจะเรียนกันเรื่อง โจทย์ปัญหาการบวก การลบ ในสถานการณ์ที่มีคำว่า มากกว่า น้อยกว่ากันนะคะ ตัวชี้วัดในเรื่องนี้นะคะ ค หนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับห้า แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวก และโจทย์ปัญหาการลบ ของจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งร้อย และ ศูนย์ ส่วนจุดประสงค์การเรียนรู้ เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้ว นักเรียนจะสามารถแก้โจทย์ปัญหาการบวก การลบ จำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน ยี่สิบ ได้นะคะ เรามาสรุปความรู้การเรียนของครั้งที่แล้วกันนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาการลบ ซึ่งการแก้โจทย์ปัญหาไม่ว่าจะเป็นโจทย์ปัญหาการบวก หรือโจทย์ปัญหาการลบ จะมีการแก้อยู่สี่ขั้นตอน คือ ขั้นตอนที่หนึ่ง ทำความเข้าใจโจทย์ว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้าง และโจทย์ให้เราหาอะไร จากนั้นเรามาวางแผนเพื่อที่จะแก้หาคำตอบให้ถูกต้อง ลงมือแก้โจทย์ปัญหาและหาคำตอบของเรา เมื่อได้คำตอบแล้ว อย่าลืมตรวจสอบคำตอบที่เราหาได้ว่าถูกต้องหรือไม่นะคะ นี่คือขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหา เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอที่คุณครูเตรียมมาให้นักเรียน นักเรียนตั้งใจดูและตั้งใจฟังนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปบทเรียนโดยการทำโจทย์ปัญหาอีกครั้งพร้อมๆกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
โจทย์ปัญหาการบวกและการลบ
ตอนที่หนึ่ง
สวัสดีครับเด็กๆ หลังจากที่เราได้ตะลุยโจทย์ปัญหาทั้งการบวกและการลบกันไปแล้ว ในวันนี้เราจะมาสนุกสนานกับโจทย์ปัญหาเหล่านี้กันอีกครั้งนะครับน้องๆ แต่ก่อนอื่นเราไปลองทบทวนหลักในการแก้โจทย์ปัญหากันก่อนนะครับ วิเคราะห์สิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ถามเพื่อตัดสินใจเลือกวิธีหาคำตอบ คือหลักในการแก้โจทย์ปัญหา เด็กๆยังจำกันได้ใช่ไหมครับ เราลองมาทบทวนการใช้หลักการนี้ด้วยสถานการณ์นี้กัน
หอมจังเลย เพลินเพลินเรามากินลูกชิ้นกันเถอะ เอาสิพลอย ถ้าอย่างนั้นพลอยขอลูกชิ้นแปดลูกเลยแล้วกัน แหมแต่เพลินขอกินมากกว่าสักห้าลูกนะพลอย อร่อยจัง
จากสถานการณ์นี้ น้องๆตอบได้ไหมคะว่า เพลินกินลูกชิ้นกี่ลูก พลอยกินลูกชิ้นแปดลูก เพลินกินลูกชิ้นมากกว่าพลอยห้าลูก เพลินกินลูกชิ้นกี่ลูก นี่คือโจทย์ปัญหาจากสถานการณ์นี้นะคะ เด็กๆจะหาคำตอบโดยใช้หลักการแก้โจทย์ปัญหาที่ว่า วิเคราะห์สิ่งที่โจทย์บอก และสิ่งที่โจทย์ถาม เพื่อตัดสินใจเลือกวิธีหาคำตอบได้อย่างไรเอ่ย
เริ่มจากการหาสิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ถามกันก่อนเลยครับ เด็กๆจะเห็นว่าจำนวนลูกชิ้นที่พลอยกินแปดลูกกับจำนวนลูกชิ้นที่เพลินกินมากกว่าพลอยห้าลูก คือสิ่งที่โจทย์บอก ส่วนสิ่งที่โจทย์ให้เราหาคำตอบก็คือจำนวนลูกชิ้นที่เพลินกินนั่นเองครับ เด็กๆจะเห็นว่าพลอยกินลูกชิ้นไปแปดลูกแต่เพลินกินลูกชิ้นมากกว่าพลอยถึงห้าลูก ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าจำนวนลูกชิ้นที่เพลินกินจะต้องไม่น้อยกว่าแปดลูกนะครับ เรารู้จำนวนลูกชิ้นที่พลอยกิน และรู้จำนวนลูกชิ้นที่เพลินกินมากกว่าพลอย ดังนั้นจำนวนลูกชิ้นที่เพลินกิน จึงเท่ากับจำนวนลูกชิ้นที่พลอยกินบวกกับลูกชิ้นที่เพลินกินมากกว่าพลอยนั่นเองครับ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้คือแปดบวกห้าเท่ากับเท่าไร นั่นเองครับ ดังนั้นพลอยกินลูกชิ้นแปดลูกเพลินกินมากกว่าพลอยห้าลูกเพลินกินลูกชิ้นแปดบวกห้าเท่ากับสิบสามนั่นเองครับ คำตอบก็คือเพลินกินลูกชิ้นสิบสามลูกนั่นเองครับ
โอ้โหพัด มีสมุดเยอะจังเลย มีทั้งสมุดปกอ่อนและสมุดปกแข็งเลยนะ
ใช่แล้วล่ะ พัดมีสมุดปกอ่อนสิบสองเล่ม มีสมุดปกแข็งห้าเล่มเลยล่ะ
ถ้าอย่างนั้นลอยขอสมุดปกอ่อนสักเล่มได้ไหมล่ะ พัดมีสมุดปกอ่อนมากกว่าสมุดปกแข็งต้องเยอะเลยนะ
ได้สิได้สิ แต่พลอยต้องตอบพัดก่อนนะ ว่าพัดมีสมุดปกอ่อนมากกว่าสมุดปกแข็งกี่เล่มกัน
แหม สบายมากจ้า
พัดมีสมุดปกอ่อนสิบสองเล่ม สมุดปกแข็งห้าเล่ม พัดมีสมุดปกอ่อนมากกว่าสมุดปกแข็งกี่เล่ม นี่คือโจทย์ปัญหาจากสถานการณ์ที่ผ่านมานะครับ สิ่งที่โจทย์บอกคือจำนวนสมุดปกอ่อนที่พัดมีสิบสองเล่ม และจำนวนสมุดปกแข็งห้าเล่ม และสิ่งที่โจทย์ให้เราตอบก็คือ สมุดปกอ่อนมากกว่าสมุดปกแข็งอยู่จำนวนเท่าใด เรารู้ว่าสมุดปกอ่อนและสมุดปกแข็งมีจำนวนเท่าใด และรู้ว่าสมุดปกอ่อนมีมากกว่าสมุดปกแข็ง ดังนั้นถ้าจะหาว่าสมุดปกอ่อนมีมากกว่าสมุดปกแข็งเท่าใด จะต้องนำจำนวนสมุดปกอ่อนมาลบด้วยจำนวนสมุดปกแข็งเพื่อหาส่วนต่างครับ โดยเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้คือ สิบสอง ลบด้วยห้า เท่ากับเท่าไรนั่นเองครับ พัดมีสมุดปกอ่อนสิบสองเล่ม มีสมุดปกแข็งห้าเล่ม ดังนั้นพัดมีสมุดปกอ่อนมากกว่าสมุดปกแข็ง สิบสอง ลบด้วยห้า เท่ากับเจ็ดเล่มนั่นเองครับ
ตอบได้แล้ว พัดมีสมุดปกอ่อนมากกว่าสมุดปกแข็งเจ็ดเล่มใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้ว เอานี่ สมุดปกอ่อนหนึ่งเล่มตามที่สัญญาไว้
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน หากันจนเจอ
ทบทวนหลักการแก้โจทย์ปัญหา และตัวอย่างโจทย์ปัญหากันไปแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่น้องๆจะได้มาทดสอบฝีมือการแก้โจทย์ปัญหากันด้วยตัวเองแล้วล่ะค่ะ ลองเติมประโยคสัญลักษณ์ และหาคำตอบของโจทย์ปัญหาต่อไปนี้กันนะคะ ข้อที่หนึ่ง แม่ค้าขายขนมกล้วยได้สิบเจ็ดห่อ ขายขนมตาลได้น้อยกว่าขนมกล้วยเก้าห่อ แม่ค้าขายขนมตาลได้กี่ห่อ ข้อที่สอง แม่ต้องการไข่สิบหกฟอง มีอยู่แล้วเจ็ดฟอง แม่ต้องซื้อเพิ่มอีกกี่ฟอง ข้อที่สาม พลอยเลี้ยงปลาทองไว้สิบห้าตัว ซื้อมาเพิ่มอีกสี่ตัว พลอยเลี้ยงปลาทองรวมทั้งหมดกี่ตัว ข้อที่สี่ พัดมีดินสอสิบเอ็ดแท่ง เพลินมีดินสอหกแท่ง เพลินมีดินสอน้อยกว่าพัดกี่แท่ง ข้อที่ห้า พ่อเลี้ยงเป็ดหกตัว เลี้ยงไก่มากกว่าเป็ดแปดตัว พ่อเลี้ยงไก่กี่ตัว
เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ แก้โจทย์ปัญหากันได้เก่งกันทุกคนเลยใช่ไหมเอ่ย ครั้งหน้าเราจะกลับมาฝึกฝีมือการแก้โจทย์ปัญหากันอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนไปศึกษาจากคลิปวิดีโอที่คุณครูเตรียมให้แล้ว เรามาทบทวนความรู้พร้อมๆกันจากโจทย์ปัญหาที่คุณครูมีไว้ให้นะคะ โจทย์แรก ป้าขายดอกไม้สีชมพู ได้สิบสามดอก ตามด้านล่างเลยนะคะ ขายดอกไม้สีแดง ได้มากกว่าสีชมพูสี่ดอก ป้าขายดอกไม้สีแดง ได้กี่ดอก คำว่ามากกว่าของเรา เราจะทำยังไงดี มากกว่าก็เป็นการเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพิ่มขึ้น เราก็ต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็คือ เครื่องหมายบวกถูกต้องนะคะ เขียนได้เป็น สิบสาม บวก สี่ เท่ากับสี่เหลี่ยม เรียกว่าประโยคสัญลักษณ์ ทีนี้เรามาหาคำตอบดูนะคะ บวกดอกไม้สีแดงเพิ่มอีกสี่ เนื่องจากว่าเราขายดอกไม้สีแดงได้มากกว่าสีชมพูสี่ดอกใช่ไหมคะ เริ่มต้นที่ สิบสาม นับต่อไปอีกสี่ สิบสามแล้วสิบ สี่ สิบห้า สิบหก และ สิบเจ็ด ดังนั้นเราจะได้คำตอบคือ สิบสาม บวก สี่ เท่ากับ สิบเจ็ด ดังนั้นตอบว่าป้าขายดอกไม้สีแดงได้ สิบเจ็ด ดอก เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ มาดูโจทย์ข้อนี้นะคะ พ่อค้ามีลูกโป่งสีชมพูอยู่ สิบเก้า ลูก มีลูกโป่งสีเขียวน้อยกว่าลูกโป่งสีชมพู ห้า ลูก พ่อค้ามีลูกโป่งสีเขียวกี่ลูก เรามาวิเคราะห์โจทย์กันดูนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ พ่อค้ามีลูกโป่งสีชมพู สิบเก้า ลูก มีลูกโป่งสีเขียวน้อยกว่าลูกโป่งสีชมพู ห้า ลูก ดังนี้ เราจะมา สิบเก้า แบบนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ พ่อค้าจะมีลูกโป่งสีเขียวกี่ลูกกันนะ เราก็ต้องทำยังไงเอ่ย ถึงจะรู้ว่าลูกโป่งสีเขียวน้อยกว่าลูกโป่งสีชมพู อ่า มันต้องลดลงใช่ไหมคะ ดังนั้นลดลงก็คือเครื่องหมายลบ ประโยคสัญลักษณ์ของเราก็คือ สิบเก้า ลบ ห้า เท่ากับสี่เหลี่ยม แล้วคำตอบคืออะไรนะ ลองมาหาคำตอบพร้อมๆกันนะคะ สีเขียวน้อยกว่าสีชมพู ห้า ลูก ก็เป็นการหักออกไปหรือเอาออกไปนะคะ เอาลูกโป่งสีเขียวออกไปห้าลูก นับพร้อมกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า ดังนั้นเราจะเหลือลูกโป่งอยู่ สิบสี่ ลูก เก่งมากค่ะนักเรียน ดังนั้นเราจะได้ สิบเก้า ลบ ห้า เท่ากับ สิบสี่ เขียนคำตอบได้เป็น พ่อค้ามีลูกโป่งสีเขียว สิบสี่ ลูก เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียน และทำแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของ KruNok แล้ว แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye.